สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอ้าน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาชมแปลงผักเนาะพี่น้องเนาะแปลงผักรอบล่าสุดก่อนที่เฮาสิเก็บเกี่ยวแล้วก็มื้อนี้สาวบัวสิมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกพี่บอกน้องเนาะสำหรับการดูแลพืชผักว่าสาวบัวมีวิธีการแบบใดที่เฮ็ดให้พืชผักของสาวบัวเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนจัดได้คือเดี๋ยว สาวบัวสิพาทุกคนไปเบิ่งผักของเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมา อ่าแนะนำชื่อพืชผักให้พี่ให้น้องได้ รู้จักอีกเนาะเพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็ อ่าสงสัยแล้วก็ถามมาว่า อ่าคือบ่บอกชื่อผักหยังแหน่จั่งซี้นะเพราะว่าบางคนเพิ่นอาจสิบ่ทันได้รู้ก็มีเนาะมีทั้งแบบว่าเพื่อนใหม่ที่เพิ่นเข้ามาใหม่ๆเพิ่นก็อาจสิยังบ่ทันได้รู้ว่า อ่าสาวบัวปลูกผักหยังแหน่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้สาวบัวก็สิมา อ่าพาชมแล้วก็มาแนะนำชื่อพืชผักต่างๆเนาะอ่าก็เป็นผักในรอบสัปดาห์นี้เนาะที่สาวบัวสิเก็บเกี่ยวก็สิเป็นผักสลัดเนาะที่สาวบัวสิมาแนะนำในมื้อนี้เนาะ อ่าที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็น Red Cos เนาะพี่น้อง ส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็น Butterhead เนาะพี่น้อง สวยงาม อันนี้ก็แม่นผักรอบที่สาวบัวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป อ่าอาทิตย์ที่แล้วที่สาวบัวถ่ายเนาะก็สิเห็นความแตกต่างเนาะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ยังต้น น้อยๆเนาะพี่น้องแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็คือ อันนี้คือโตเต็มที่แล้วเนาะอันนี้คือพร้อมที่สิเก็บเกี่ยวอีกในมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องอืม เนาะ ส่วนว่าเคล็ดลับบ่พี่น้องเคล็ดลับก็ง่ายๆเนาะวิธีการดูแลของสาวบัวก็อ่าหลังจากที่สาวบัวปลูกได้ประมาณสิบมื้อเนาะหลังจากที่ปลูกลงแปลงเนาะพี่น้องเนาะสาวบัวก็สิมาทำการ พรวนดินเนาะพี่น้องพรวนดินรอบๆต้นผักของเฮานี่ล่ะเป็นการพรวนแบบว่าให้หน้าดินเขา โปร่งเนาะอ่าอากาศก็สิได้ ระบายได้ง่ายๆหรือว่าเวลาเรารดน้ำรดหยังมันก็สิได้ซึมลงไปทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อ่าเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะสำหรับคนที่ปลูกพืชผักเนาะพี่น้องเนาะเราต้อง พิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจจักเล็กจักน้อยเนาะสำหรับการปลูกพืชผักแบบปลอดสารเนาะพี่น้อง แล้วก็นอกจากที่เฮาสิพรวนดินแล้วเนาะพี่น้อง การให้น้ำก็ถือว่าเป็นสิ่งอีกสิ่งสำคัญคือกันเนาะพี่น้องเนาะการให้น้ำก็คือเราต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเนาะพี่น้องต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วเราก็ต้องหมั่นดูแลสอดส่องเนาะว่าอ่าน้ำเพียงพอต่อเขาบ่เพราะว่าเวลาเขาต้นเขาใหญ่เนาะเขาก็ยิ่งต้องการน้ำหลายมากขึ้นเนาะก็บ่แตกต่างกับคนเราเนาะคนเราใหญ่ขึ้นมาก็ต้องกินอาหารหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะพืชผักนี่ก็เช่นกันเนาะพี่น้องน้ำนี่สาวบัวรดมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามถึงสี่เทื่อเนาะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะพี่น้องนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นกรีนคอสเนาะพี่น้องถ้ามื้อใดสภาพอากาศที่แบบว่าร้อนจัดเนาะอ่าปกติสาวบัวสิรดเช้าเที่ยงแลงเราอาจสิเพิ่มเนาะเพิ่มในช่วงบ่ายๆเพราะว่าช่วงบ่ายๆเป็นช่วงที่อากาศมันร้อนจัดเนาะเราก็สังเกตต้นผักเอาเนาะพี่น้องสังเกตต้นผักถ้าต้นผักเรามันมีอาการเฉาหรือว่าแบบเหี่ยวๆยุบๆเนาะเราก็เสริมน้ำเล็กๆน้อยๆให้หลายๆคนเพิ่นก็ถามมาว่าพืชผักสาวบัวงามขนาดนี้สาวบัวใส่หยังบ่ก็คืออย่างที่สาวบัวบอกเลยเนาะสาวบัวก็ใส่ใจหั้นแหละพี่น้องเนาะใส่ใจในการดูแลพืชผักเฮ็ดจั่งใดผักของเรามันจั่งสิเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็อ่าเติบโตตามวัยของเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่สดๆกรอบๆเลยพี่น้องอ่าส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็นกรีนโอ๊กเนาะพี่น้องต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ถึงแม้นว่าช่วงนี้สภาพอากาศสิบ่ปกติเนาะพี่น้องเนาะแดดแหน่ฝนแหน่หยังแหน่ก็แต่ว่าก็สาวบัวก็สามารถเอาอยู่เนาะเพราะว่ามันก็อ่าวิธีการดูแลพืชผักนี่คือมันก็ถามว่าง่ายก็คือบ่ง่ายแล้วก็ถามว่ายากก็บ่ยากปานนั้นเนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจในการดูแลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวบัวก็คลุกคลีอยู่กับการปลูกพืชผักมาก็หลายปีเนาะพี่น้องเนาะสาวบัวก็พอสิอ่าเบิ่งอาการออกเนาะว่าแต่ละช่วงแต่ละวัยของเขาเขาต้องการหยังเขาขาดหยังเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเรดบัตตาเวียเนาะพี่น้องเรดบัตตาเวียสีเอ่ออาจสิแบบว่าจี๊ดจ๊าดแหน่แต่ว่าก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะผักอยู่ฟาร์มของเรานี่คือแซ่บทุกอย่างเนาะเพราะว่ามันเป็นผักปลอดสารพี่น้องรสชาตินี่กรอบๆหวานๆพี่น้องนี่เนาะเรดบัตตาเวียนี่ทางนี้สิเป็นสลัดแทงโก้เนาะพี่น้องสลัดแทงโก้ต้นอวบๆอุ้มๆเลยสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวผู้ปลูกเนาะเห็นอยู่ทุกมื้อแต่ว่าสาวบัวก็ตื่นเต้นทุกทุกเทื่อที่เห็นพืชผักเวลาเขาเจริญเติบโตได้แบบเต็มที่เนาะเพราะว่าผักนี่เวลาเขาเติบโตได้เต็มที่เนาะพี่น้องหรือว่าเขาใหญ่เต็มที่นี่มันสิมีแบบโอ้ความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ต้นอวบๆอุ้มๆแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าโตได้ดีเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ ในสำหรับในช่วงหน้าร้อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ คันสิว่าหน้าฝนก็ยังบ่ทันได้แม่นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะมันก็ยังอากาศก็ยังคงร้อนอบอ้าวอยู่เนาะแต่ว่าก็พืชผักของเราก็ยัง สามารถไปได้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเคล็ดลับมันก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเนาะเคล็ดลับก็ ง่ายๆเนาะถ้าเราเข้าใจวิธีการดูแลเนาะหนึ่งก็คือ ปุ๋ยเพียงพอเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยดีน้ำเพียงพอเนาะเราก็สามารถจัดการพืชผักได้ อยู่หมัดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอ่าสามารถดูแลพืชผักขยายพืชผักได้ ตลอดปีเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะที่สาวบัวนำมาฝากมาต้อนพี่น้องในมื้อนี้เนาะสำหรับการดูแลพืชผักแบบปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อ่า เห็นแล้วแล้วก็แบบตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่านี่คือ สวนผักดาดฟ้าเนาะพี่น้องเนาะสถานที่ที่สาวบัวปลูกอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นสวนผักดาดฟ้าเนาะอย่างที่หลายๆคนรู้กันดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คำว่าสวนผักดาดฟ้านี่มันมันก็ยากที่สิเป็นไปได้เนาะ มันก็ยากที่สิเป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งมาด้วยสภาพอากาศเนาะดินอ่า ดินน้ำลมไฟเนาะพี่น้องเนาะมันก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันเนาะแต่ว่าก็ถ้าเรามีวิธีการจัดการเนาะพี่น้องเนาะมีวิธีการปลูกมีวิธีการดูแลหรือว่ามีวิธีการจัดการดินเนาะส่วนว่าปุ๋ยของเราเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยของเราก็คืออย่างที่สาวบัวเคยนำเสนอเนาะก็เป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเนาะ แค่นั้นเองเนาะพี่น้องเนาะนอกจากนั้นเราก็บ่ได้ใช้ปุ๋ยสูตรอื่นเนาะเราใช้แค่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารที่ทางฟาร์มของเราผลิตขึ้นมาเองเนาะอ่านี่ล่ะก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะที่สาวบัวนำมาฝากมาต้อนพี่น้องในมื้อนี้ก็หวังว่าหลายๆคนก็คงสิถูกอกถูกใจเนาะจั่งใดก็ คันถูกใจก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เนาะหรือว่าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะจั่งใดสาวบัวก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะขอบพระคุณจากใจจริงเด้อพี่น้องเนาะสำหรับในมื้อนี้สาวบัวก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี